แดนชำระบาปมาอีกแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เหมือนเดิมครับ รอบนี้เรามีบาปไปชำระแล้ว ลงไหนดีครับน้องจีน
ไปตรงนั้น
ทุ่งหญ้าไหม สนามกอล์ฟดีกว่า
ไปตรงนั้น
ลาดพร้าวลาดพร้าว
เอ๊ะ ลงสนามกอล์ฟนะเพื่อน ขอสักหกห้า ว่าไม่ถึงวะถึงดิ มันจะไม่ถึงได้ยังไง มันถึง ทำไมมันอยู่ไกลจังวะ ทำไมมันคิดว่ามันอยู่ไกลจัง แต่มันดูใกล้มากเลย ด้านหลังเหรอ มันลงก่อนเราวะเออมันลงก่อนเรา มันลงไม่ถึงเนี่ย เห็นปะ อืม เราก็เกือบไม่ถึงเหมือนกันนะ แต่ว่าเราฉลาดนะเราเก่งไง วงตรงกลางมันลงมาแล้วได้แหละวะจริงกูอยากลงไปวะ
จะรู้มา
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน มากูลงมาละ ตรงกลางเลย อืมไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยจีน
ไปที่คลังแสง
อ๋อ กุญแจคลังแสงเพื่อน
ใช่
ก็ดี นี่อ่ะแล้วเราก็
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยได้ skill อะเนี่ย
จะหยิบพาร์ทมามาเล่น
ได้ skill อัลโล
อืม ระวังมีคนเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
ได้เนี่ยได้ปืนน่ะปืนอะไร ขว
จีนตีนขึ้นจีน ตีนขึ้นตีนขึ้น
มึงก็เก่งขึ้น
ฮะ ใช่อ่ะ
มึงก็เก่งขึ้นเออ
กูทำไงอ่ะ จีนตีนขึ้นจีน
ทำใจ
มาแล้ว ล่วงหนึ่ง
เฮ้ยหลังเข้า
เยอะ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 จีนเยอะ
ไอ้เหี้ย ระวังหลังด้วยไอ้สัสตรงกูเนี่ย หลังอะหลังมึงอะ
เยอะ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 
นั่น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  ปัญญาก่อนได้เปรียบ
Double kill.
โอ้โห
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น นี่ไง นี่ไง ฮะธรรมดาซะที่ไหนอ่ะ
ถ้าไม่อยากตายก็ไปชุบก่อน
เออ กูก็ว่างั้นแหละ ไอ้ที่ชุบชุบชุบเฮ้ยเอ้ย อ่ะประตูทางเข้าอยู่นี่ ฮะกูบอกแล้ว กูแม่งนักแข่งจักรวาล
ว่ามาเพื่อน
ไอ้ที่กูนั่งเม้มอยู่ตั้งนานเมื่อกี้ เน็ตกูเปิดฟังหมดอะตอนเนี้ยไม่รู้ไม่สน เยสไม่เอาอะขับอัตโนมัติแม่งน่ากลัว มาว่ะมาว่ะ วินวินเงี้ยเงี้ยเลย เอ้ามีคนเปิดไปแล้วปะ ยังยัง
ปืนปืนไงไง
ไม่ต้องดูหรอกเปิดเลยพาร์ทมาต้องมาอยู่แล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ไหนพาร์ทมากูอะ พาดมากูอยู่ไหนอะ พาดมาไม่มีไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ไม่มี เมื่อเสียเที่ยวละ เดี๋ยวกูวิ่งกลับไปซื้อโอ้โหไม่มีเหรียญอีก เฮ้ยมีคน
เฮ้ย
ปั๊มนี้ มันลงว่ะ เฮ้ยเฮ้ย กูชาร์จแล้วเพื่อน
โอ้ย ปืนกูอย่างเบาเลยเหี้ยไม่อย่างแรง ทำไมวะ ไม่ได้แรงใหญ่นานเป็นงี้แหละนะ
อืม มันยิงไปแล้วปะ
มันหนีไปแล้วเหรอ
น่าจะใช่ อันนึง คนเยอะ ออกไปตอนนี้ก็ตายอ่ะ
ขับรถหนีคือแทงจบ
อืม มันมันรอมันรอ ล่วง
เออ ตึง
โอ้ยบอกแล้วไอ้เหี้ยแม่งกาก
ชุบกู
ชุบไง
ข้างในอะข้างในวงอะด้าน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 ซ้ายเราอะ
เออเออ ตั้งไว้เท่ๆ
ไม่มีคน
เฮ้ยซื้อตัวมาหน่อยดีกว่าอยากได้โดนว่ะ ซื้อยาแล้วก็อินเทอร์เล่มาหน่อยแล้วกัน บอกแล้วกูแม่งนักแข่ง เล่นไหนดีอะ
อุ๊ยมีตัวด้วย
มันบวกกันอยู่
เออแล้วทำไมวะ
เฮ้ยมันบวกกันอยู่เต็มเลย
ก็มีปืนยิงยาด้วยโอ้ดีจังเลย
ไอ้เหี้ยไอ้บอลมันเร็วไอ้บอลมันเร็วจีนจีนชิบหายจีน มันตั้งไอ้บอลเร็วจัดมันตั้งไอ้บอลเร็วจัด
เหี้ยอะไรกูอะชิบหาย
มาแล้วจีน เดี๋ยวมันโถมกูว่ามันโถม
รอขอบวงอะ
เฮ้ยก็ดีก็ดีเพื่อน ขอเลือดหน่อยดิ
เปิดใหม่ เปิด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 
ดูดเลือดหน่อย
เก็บไอ้ดอกก่อน
โอเค
เชี่ยมีตัว
ไหน อยู่ไหน
ว้าย
เฮ้ยข้างบน
ขับบ่าว่า
นั่นไงตั้งไอ้บอล จีนตีนขึ้นจีน ถอยออกมากูโคบไม่ได้จีน ล่วง ล่วงหนึ่ง
Unstoppable!
เจ็บมาก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยล่วง ล่วงหมดละ เหลือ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 ตรงนั้นอะ
มันอยู่ไหนวะบนหลังคาเหรอ
ไม่รู้ แต่ว่าตัวมันล่วงหลายตัวละ กินตีนขึ้น เฮียเกือบตาย
เออ โดนทอมสันยิงตาย
เอา ไม่เป็นไร
โอ้ย เฮ้ยมีตู้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยทุบได้นั้นน่ะ
ชุบได้เฮียมันใช้หกร้อย
เอาเหรอ จะรู้ไหมล่ะ อ่าชุบได้ก็ได้
ไม่ได้
ยังก็ไม่ต้องชุบ ยังไม่ได้คิวเลยโอ้ไม่เล่นแล้วตานะจบเล่นสี่สี่ดู เฮ้ย
ไปละ นี่ไงไม่ต้องชุบไอ้สัตว์ ไม่ต้องชุบมึงจะทำอะไรยังไง
เอาไปเลย
มึงจะทำอะไร เสร็จกูอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ อะไร อะไรมึงทำอะไร อะไรไอ้หนุ่มมึงพลาดแล้วไอ้หนุ่ม อืม โอ้ยเฮีย
เฮ้ยปัญญาชิ้นใหญ่ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรมีเป็นมีเป็นล้านอะ
โอเค let's go
เจ็บแล้วล่ะสิ
ไปเลย ไปเลยเจ็บหนักเลย
นี่ไง ไอ้เหี้ยธรรมดาซะที่ไหน